ช่วงอาทิตย์ก่อนๆนะครับทุกทิศทั่วไทยนำเสนอน้ำมิ่งฟ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้หรือเปล่าครับที่กลั่นมาจากขมิ้นมาใช้ดื่มบำรุงร่างกายกันไปแล้วเป็นผลงานของกลุ่มแม่บ้านวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสมุนไพรภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชทุ่งตาหนอนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับล่าสุดนี้ก็ยังต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันนวดมิ่งฟ้าครับที่ผลิตจากสมุนไพรท้องถิ่นกว่าสิบชนิดด้วย สมุนไพรที่ปลูกและเจริญเติบโตเองตามธรรมชาติกว่าสิบชนิดนะครับอย่างใบลิ้นงูเขียวใบพญายอว่านตะขาบส้มปล่อยย่านเอ็มต้นสาบเสือกระดูกไก่ดำเถาวันเพรียว ต้นกำจัดต้นข่าแล้วก็ขมิ้นชันนะครับเอามาปั่นแล้วก็สับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับก่อนนำไปทอดให้เกรียมจากนั้นไปผสมกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นพิมเสนการบูรน้ำมันระกำนะครับแล้วก็ไปกรองเพื่อเอาแต่เฉพาะน้ำมันบรรจุใส่ขวดเป็นน้ำมันนวดสมุนไพรมิ่งฟ้าฝีมือกลุ่มแม่บ้านวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสมุนไพรภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชทุ่งตาหนอนอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี การต่อยอดนำสมุนไพรที่ปลูกได้มาสร้างรายได้เพิ่มแบบนี้ครับโดยผลิตเป็นสินค้าหลากหลายอย่างทำให้ชาวบ้านที่ปลูกสมุนไพรเนี่ยก็มีรายได้เพิ่มนะครับทั้งยังการผลิตเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถหาสมุนไพรได้ง่ายครับและมีขมิ้นชันเป็นตัวชูโรงที่มีคุณภาพสูงในพื้นที่อยู่แล้วด้วยมาผลิตเป็นน้ำมันนวดของชุมชนนะครับสรรพคุณก็คือแก้ปวดเมื่อยตามข้อปวดกล้ามเนื้อแมลงสัตว์กัดต่อยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต
เมื่อก่อนเราการที่ไอ ทำกับเกลือเราจะใส่ยังไงเลยเอามาทอดกับน้ำมัน
อือฮึ
พอทอดกับน้ำมันมันเก็บไว้ได้นาน กว่าที่ทำกับเกลือ แต่ก็เอามา ทอดกับน้ำมันมีไพล มีขมิ้น มีพวกเถาเอ็นอ่อน มีว่านนางคำและก็ พวก สมุนไพรอื่นๆมี
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่สมัยเวทพวกนี้เราหาจากไหนครับ
หาจากท้องใกล้ๆ หมู่บ้านเพราะบ้านเรามีสมุนไพรเยอะอยู่ใกล้กับโครงการพระราชดำริ
ครั้งหนึ่งนะครับจะผลิตน้ำมันนวดสมุนไพรจำนวนเจ็ดลิตรต่อครั้งคุณผู้ชมแล้วก็ไปบรรจุขวดนะครับมีขนาดสามสิบมิลลิลิตรก็ขายกันขวดละหนึ่งร้อยบาทถ้าขนาดหกสิบมิลลิลิตรก็ขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรขวดละสองร้อยบาทนะครับตอนนี้ผลิตได้ไม่เพียงพอกับความต้องการเลยครับทำให้สมาชิกที่รวมกลุ่มกันทำน้ำมันนวดสมุนไพรมิ่งฟ้ามีรายได้เพิ่มต่อเดือนตอนนี้ไม่น้อยกว่า สามพัน บาทต่อคนเลยครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นผู้สูงอายุในชุมชนที่เขาแบ่งหน้าที่กันมาทำประมาณ ห้าหก คนแล้วก็แบ่งหน้าที่กันชัดเจนด้วยนะครับตอนนี้มีเบอร์ให้ติดต่อไว้อุดหนุนกันได้ครับของดีจากขมิ้นชันสมุนไพรของชาวบ้าน ศูนย์ เก้า สาม หก เจ็ด สอง สอง ศูนย์ เก้า เก้า ครับ